ตรงกลางพ่อตรงกลาง บิดบิดบิดใช่
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันอยู่เกม
ไอ้สูแบบให้
SUITBORN นะครับ
ไปกับโมเกมแคสเตอร์นะครับ
กับพวกเราสี่คนนะครับไปไปเริ่มกันเลยครับท่านผู้ชม
ไอ้พวก
Let's go let's go มาเริ่มกันเลยครับ SUITBORN
ไอ้ไฟไออย่างงี้ตัดทิ้งเลย
นี่คือเริ่มอัดยังวะ
มาครับท่านผู้ชม
นี่คือเริ่มอัดยังวะ
เริ่มอ่านแล้วเฮียไปไปไป
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเหี้ยอะไรวะใครท่านผู้ชมวะ
ท่านผู้ชม
เขาบอกอยู่เขาอัดคลิป
อะไรคือท่านผู้ชมวะ
ท่านผู้ชมครับ
ใช้ไอคลิปอยู่ฮัลโหลฮัลโหลท่านผู้ชมครับฮัลโหลท่านผู้ชม ท่านผู้ชมใครเดี๋ยวนี้ไม่มีหัวใจเต้นด้วยวะสมัยนี้มีสมัยนี้มันรุนแรงวะ
ทำไม มีหัวใจเต้นด้วยเนี่ย
ฮัลโหลเขาบอกดูกล้องว่า
เออ
sanity ลดอ่ะ
ใช่เหรอ
ไอ้ต้องผัดกันดูกล้องอันนั้นอ่ะ
ถ้าไม่ดูกล้อง sanity ไม่ลดไม่ใช่เหรอ เฮ้ยถ้าดูกล้อง sanity ไม่ลด
ไอ้ใช่ใช่มันเล่นยังไงวะ
ไม่คือ sanity เพิ่มคือตายไงฮัลโหล
อ๋อ
คือต้องดูก้อนไงดูกล้องไง
ไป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 อะไหน
แล้วก็เป็นอะไรนะ sanity ขึ้นจนตัวหัวระเบิดก็อดซิลล่าจะเข้ามากินตาย
ก็อดซิลล่าก็อดซิลลง
เล่นยังไงอ่ะ
หนีจากก็อดซิลล่า เอาละครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลอยู่ไหนกันเนี่ยทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ในอะไรวะเนี่ย
เราวิ่งเล่นอยู่
SUITBORN ฮะ เฮ้ยเปิดไฟ
ฮัลโหลกูเช็ค
ตัว
เฮ้ยเปิดไฟกูเปิดไฟได้ไหมเนี่ย ปิดเรดิโอไปเก็บโปสเตอร์นะครับ
ตกใจเลยเสียงเรดิโอเมื่อกี้
เก็บโปสเตอร์นะครับท่านผู้ชม ไปไปไป
โหยืนบังเสียงเลย
ฮัลโหลปั่นไอ้นี่ให้หน่อยนี่เนี่ย
ปั่นละปั่นละปั่นละ
ปั่นไฟปั่นไฟปั่นไฟ
ยืน AFK เด้อ
เรื่องมึงเนี่ย ไปไปไปช่วยช่วยเก็บหน่อยช่วยเก็บหน่อย
ฮัลโหลมาอยู่ห้องกับกูหน่อยคนนึง
มันต้องอยู่ไอ้เหี้ย โปสเตอร์โปสเตอร์เก็บโปสเตอร์เดี๋ยวาไอ้
โหลไอ้มึงอยู่ไหนกันวะ
เดี๋ยว ไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่ใช่ ตกใจตกใจ
โปสเตอร์วูแมนนี่เก็บไหม
ตกใจไอ้เหี้ย เย็ดแมม ทำไมกูได้ยินเสียงแปลกๆวะ เหี้ย ปิดแม่งปิดแม่งเลย เย็ดก็ซิล่า
เจ็ดดูกล้องไม่ดูหน่อยเจ็ด
ดูกล้องอยู่
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ทุกคนครับได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
กูดู
ได้ยินเสียงอะไรวะ
โหลมันคือเสียงอะไรวะเพื่อน
มันคือเสียงอะไรครับเสียงก็ซิล่า
ดูกล้องหน่อยแล้วกัน sanity 50ละ
ฮัลโหล มันยังอยู่ trial chamber 1อยู่เลยปะ ไม่ใช่
ดูกล้องแล้ว sanity ลดนะฮะ
หาไม่เจอไอ้สุ
ไม่เจอจริง
เออก็อดซิลล่าอยู่ไหน
ก็ซิล่าอยู่ไหน
หาไม่เจอ
Where is Godzilla Godzilla อยู่ไหนครับท่านผู้ชม
ทุกคนถามมาอย่างเดียวกันว่าก็อดซิลล่าอยู่ไหน
Godzilla อยู่ไหน Godzilla อยู่ไหน
เฮ้ยมึงหยุดพูดดิ
อยู่นี่ไงเฮีย
พูดเชี่ยนักหนาวะ
ก็อดซิลล่าอยู่ไหน
อยู่นี่ไงเฮีย เพล ช่วยด้วยช่วยด้วยกูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้ช่วยด้วย
ไม่ต้องใส่มัน
ปิดสองฝั่งก่อนแล้วกัน
ช่วยด้วยเอาไอ้เหี้ยปิดประตูปิดประตู
เฮ้ยเฮ้ย
ปิดประตู
ไหนวะ ฮัลโหลอยู่ฝั่งขวาไอ้สุมันเดินไปฝั่งซ้ายไอ้สุ
มันเดินแล้วมันเดินแล้วเปิดขวาเปิดขวา
มึงปิดประตูทำเหี้ยอะไร
ฮัลโหล
There's no God
ฮัลโหลไอ้สุเช็คกล้องนะสุ
มันอยู่ซ้ายเจ็ดมันอยู่ซ้ายเจ็ดมันอยู่ซ้ายเจ็ด
ท่านผู้ชมครับ <laughs> ดูเหมือนว่า
มันเดินแล้วมันเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยหนีหนีนี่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 
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งมาขวามันวิ่งมา
ไอ้ดูไอ้ดู
นี่นี่
แม่งเลยเหี้ย
ปิดทำพี่อะไรอะกูยัง
ฮัลโหลไป
อยู่กูยัง
ปั่นไฟหน่อยไปปั่นไฟหน่อยใช่ไปปั่นไฟหน่อย
ก็ซิล่าอยู่ขวาก็ซิล่าอยู่ขวา
มันไปฝั่ง มันอยู่ฝั่งขวา
ทางขวากูไปซ้ายเนี่ยกูไปซ้ายกูไปซ้าย
ไปปั่นไฟหน่อยไปปั่นไฟหน่อย
อ่าครับท่านผู้ชมถ้ามันอยู่ขวาก็ไปซ้ายอะ
โลกก็อดซิลล่าไปอยู่ไหนวะเดี๋ยวเปิดประตูขวาปะ
อ้าว อ้าว
ฮัลโหลมันเดินไปฝั่งซ้ายมันเดินไปฝั่งซ้ายมันเดินไปฝั่งซ้าย เอาเดินไปขวา
กูฟัก กูฟักแค่
โอ้วะ
ให้กูได้
มันอยู่ตรงห้องกลางมันอยู่ห้องกลางมันห้องกลางขวาห้องกลางขวา
เฮีย เฮียห้องกลางขวา
เชี่ยอะไรวะ อ้าวกูตายอ่ะ
โอ้โหเฮียเฮีย ช่วยด้วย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 ปิดประตูปิดประตู
ไม่ฮัลโหล
เปิดประตูไม่ได้ดิควาย ก็ซ่าไม่โง่เลยเฮียเปิดประตูไม่ได้
เอาไปไม่ดูกล้องตายเลย
ไม่เปิดได้เฮียไม่เปิดได้
อ้าวทำไมกูตายอ่ะ
ก็บอก
เปิดประตู
ไปไอ้
ให้ดูกล้อง
เปิดประตูให้กูเปิดประตูให้กูเปิดประตูให้กูเปิดประตู
ไปดูกล้องด้วยมัน sanity ลด ปล่อยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อมไปเดี๋ยวอ้อมไป
อะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยขวา เฮ้ย
ปิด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 
ฮัลโหลมาปั่นไฟดิ
เกือบตายเฮีย ท่านผู้ชมครับเราได้รอดตายจากนี้แล้ว
อีผีดวง
ฮัลโหลเหลือ10 เหลือ10ฮัลโหลเหลือ10เหลือ 10
ฮัลโหลแบตเหลือ10ไปปั่นไฟตั้งตัวไปปั่นไฟตั้งตัว
ปั่นไฟไปปั่นไฟไอ้
ไม่ใช่กูไอ้เฮียไปไปไป ไม่อยู่เลยนะ
เฮ้ยไม่อยู่ขวาไอ้โง่
ไม่อยู่เฮียมึงเชื่อกู
ไอ้สุไปกับกูปะไอ้สุไปกับกูปะ
เจ็ดไม่
มันเดินทางขวามันเดินทางขวามันเดินทางขวา
ฮัลโหลไปปั่นไฟหน่อยใช่
อุ้ยเฮีย
เรียบร้อยไปปั่นไฟกันเลยเพื่อนๆ
กูดูอยู่กูดูอยู่ กูอยู่ข้างหลังมันกูอยู่ข้างหลังมัน
เฮ้ยไอ้ขวาขวาใช่ขวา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 
กูรู้เฮียกูอยู่ข้างหลังมันเนี่ย
ไอ้สุอยู่ห้องนี้ไม่น่าเซฟไอ้สุ
เกือบร้องไห้อ่ะ
เอี๊ย
เอออะไรไปเลย <laughs> ปั่นไฟกันปั่นไฟกัน
เฮ้ยดึงโปสเตอร์ไม่ครบนะหาโปสเตอร์นี่หว่ามา
เออหาโปสเตอร์แล้วไล่หาย
ไปกันไป ไปปั่นไปเดี๋ยวหา
อุ้ยใจเลย
อุ้ยเหี้ย
โห
เดี๋ยวหาโปสเตอร์
มึงไม่ปั่นละชัย
เดี๋ยวหาโปสเตอร์เดี๋ยวหาโปสเตอร์ มึงปั่นไปปั่นไป ทางออกอยู่ไหนวะเฮีย
ไอ้ยี่กูถอดหูฟังแล้วถอดหูฟังแล้วถอดหูฟังแล้ว
ปัดเฉย
พัดเฉยเฮีย ถอดหูฟังแล้ว
ฮัลโหลดึงโปสเตอร์คอมดิโปสเตอร์อยู่ไหนวะ
โปสเตอร์หายไปไหนหมดเนี่ย เออเฮีย ท่านผู้ชมครับถ้าเห็นโปสเตอร์ก็ช่วยบอกผมหน่อยครับ
นี่ไง
เจอแล้วเจอละ
ดึงอยู่ดึงอยู่
เดี๋ยวอยู่กันฮัลโหลไอ sanity เราขึ้น74แล้วฮัลโหลเราวิ่งกลับบ้านก่อน
ไอ้สุกลับห้องก่อนเลย
เออ sanity คุณ74อะไรเงี้ยไป กลับบ้านเนี่ย
ฮัลโหลเนี่ยโปสเตอร์
กอซิลล่าขึ้นจอกอซิลล่าขึ้นจอเว้ยเอ้ยโอ้เกือบตายเกือบตาย
ไหนวะเฮียไม่อยู่ไหนวะ ขอแบตเนี่ย
โหลโหล
ฮัลโหลเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เนี่ย
ก็ซิล่าอยู่ไหนก็ซิล่าอยู่ไหน
เนี่ย เนี่ยโปสเตอร์ข้างหน้าเราเลยเนี่ยอะไรวะ เนี่ย Survive until six
ปิดสองฝั่งก่อนแล้วนะ
ไอปลายอยู่ตัวเดียวอะ
เหลือรอ6 โมงละ
ไอปลาย
โหลช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอปลายไม่อยู่ซ้ายไม่อยู่ซ้ายไม่อยู่ซ้าย
ไป
ช่วยด้วยช่วยด้วยเปิดเปิดขวาเปิดขวาเปิดไอ้เหี้ยขวาเปิดโหลโหล
ต้องฝั่งซ้ายนะต้องฝั่งซ้าย
เอาแล้วขวาเปิด
เข้ามาดิ
โหล
หน้าเดิน
เข้ามาดิ
โหล
ขวาเปิดหน้าเดิน
อ๋อโทษโทษโทษ
ไม่อยู่ซ้ายไม่อยู่ซ้ายไม่อยู่ซ้าย ไม่อยู่นี่
มันเดิน
ไม่อยู่นี่
อ๋อ
ไม่อยู่นี่
ไอ้เพื่อนขวาไอ้ประตูห้องปิดสองฝั่ง
เปิดขวาเปิดขวาเปิดเร็วเปิดเร็วเปิดเร็ว เปิดเร็ว เปิดดิเฮีย
เปิดแล้ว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 
เปิดซ้ายเปิดซ้ายเปิดซ้าย
เปิดแล้ว
ซ้ายไม่เปิดให้แล้วซ้ายไม่เปิด
ตายอีกแล้วไม่ใช่ไหนอีกแล้ว
เฮียกูไม่รู้จริงนะขวาซ้าย
ไม่รู้ขวาซ้ายเฉย
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะ
ไม่
ต้องชูมือมาดูไม่ได้ไหนมันขวาไหนขวา
เดี๋ยวซ้าย เมื่อกี้กูอยู่ทางเมื่อกี้กูอยู่ข้างซ้ายไป
อ๋อ
กูก็งงมึงเปิด
เฮ้ยมันอยู่ไอ้ห้อง
อยู่ซ้ายเปิดขวาเปิดขวาอ๋อเลย
ใหญ่ๆห้องใหญ่ๆทางขวา
อยู่ไหนวะ
สุดยอดมาก
ฮัลโหลไปปั่นไฟกันไหม
อยู่ไหน
มันอยู่ห้องใหญ่
เฮ้ยมันใกล้แล้วมันใกล้แล้วมันอยู่ใกล้เราแล้วมันอยู่ใกล้เราแล้ว
อ่ะมันติดบั๊กอยู่เฮีย
ทางไหนขวาซ้ายซ้ายซ้ายอะไรอีก
ขวาขวา
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ๆขวาใครซ้ายใครขวาใคร
อยู่นี่
อยู่ซ้าย
ซ้ายใคร
อยู่ที่กูเนี่ยอยู่ที่กูเนี่ย
ซ้ายใช่เข้ามาดิไปเข้ามาใช่
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ๋อเปิดขวาเปิดขวาเปิดขวา
มันไม่เข้ามันก็ปล่อยไปเลย
เอากูตายแล้วเฮียกูตายแล้ว
โอ้จริงปะเนี่ย
โอ้ได้เสียงใจหัวระเบิดแล้ว
ไอ้ใช้ชีวิตหมดยังไง ชีวิตหมดยังชีวิตหมดยัง
หมดแล้วเฮีย หมดแล้ว
ต่อให้แล้วมา
แบตเหลือ 37 ตอนนี้
มันอยู่ไหนสู่มันอยู่ไหน
หาไม่เจอ
ฮัลโหลฝากไปปั่นไฟหน่อยคนนึง กลัวผี
ปั่นไฟดิ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
มั่วจัดอะ
เสียงตีนมาจริงไงตัวมั่ว
ฮัลโหลเรากล้องไม่เห็นนะ
เฮ้ยเราควรพู ดคุยกันในเกมนะเปิดไมค์ในเกมไหม
ไม่เอาอะน่ากลัวเกิน
มาโหลปิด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  สายอะไรวะไอ้ปลายมึงสายตรงไหนของมึงเนี่ย
โอ้โห ซ้ายเลยวะ โอ้โหขวาจัดอะ
หลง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 
เฮียตามรอยกูเลย ตามรอยกูเลย
สายสาย ฮัลโหลต้องไปปั่นไฟนะทุกคน
เฮ้ย
เปิดขวาทำไมเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้สุทำอะไร
เสียวจัดอะเสียวจัดอะแล้วปิดขวาทำไมเมื่อกี้มันอยู่ซ้ายอยู่เลย
ไอ้สุทำอะไรไอ้สุทำอะไร ฮัลโหลไปปั่นไฟกับกูคนนึงหน่อย
กี่โมงแล้ว
ตี 5มันไม่ทันแน่นอนอ่ะมันไม่ทันแน่นอนอ่ะ
ตีสี่แล้วเนี่ย
แบตเหลือ10อ่ะ ให้ใช้ไอ้ปลายไปกับกูไปไปกับกูไปกับกู
ได้ได้
ไอ้สู้เปิดขวาทิ้งไว้นะเดี๋ยวกูวิ่งกลับขวา
เฮ้ยเฮ้ย
ปั่นเองกูปั่นเอง
หากอซิลล่าไม่เจอ อยู่ซ้ายแหละ
ปั่นก่อนปั่นก่อนไป
อยู่ใกล้ๆมึงไง
ไปปั่นก่อนไป อย่าไปหยอง นะเว้ย
ซ้ายเราหน่อยเออ มาอยู่มันตอนนี้มันอยู่ขวากลางของเราอะ
กูกลับแล้ว
แค่นี้ก็พอแล้วไอ้ ดูเหมือนจะวิ่งไล่ใคร
มันอยู่ใกล้ห้องมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
เล็ดเก็บไอ้เหี้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เข้ามาละ
โอ้ยมองไอ้
ไปเข้าซ้ายนะไปเข้าซ้ายนะ
เปิดได้สองข้างเลยเปิดได้ส องข้างเลย
อุ้ยมองอุ้ยมองไม่เห็นที่อะไรเลย
ปิดประตูได้แล้วมั้ง
ไปต้องออกละไปรอหน้านี่เลยไปรอหน้านี่เลย
อ้าวชนะแล้วเหรอ
เตรียมออกเลย
ชนะแล้วเหรอ
ไปรอกันเดี๋ยวไปวิ่งไปรอดิ
โลบักเพื่อน
ไปรอละ
วิ่งไปรอวิ่งไปรอ
โลบัก บัก
ให้ก็อดซิลล่าแดกก่อนให้ อ่ะไปบักจริงอย่างเงี้ย
มันไม่คงมาตรงนี้แล้วนะเจ็ดมันคงไม่มาแล้วนะ
เออไปละไปละ
เรียบร้อย
แย่จบไหนแรกแล้วแย่
easy easy เนาะ easy easy
สี่ไปในสองไปในสอง เอาละครับท่านผู้ชมเราเข้ามาสู่ในสองนะครับจากที่เมื่อกี้เราได้ออก ไปไหนวะ เฮียแล้วกู
คือเรากลับมาทำงานที่นี่ทำไม
แล้วกลับมาทำเฮียอะไร
เป็นกูอยู่คืน
เออ listen to the phone ในกายนะฮะ แล้วกลับมาทำไมวะ เหมือนว่าเราติดใจงานนี้มากครับ
Hey, welcome back to the night shift. Congrats on surviving night one.
อื้อหือทำไมมันได้เงิน ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
Honestly, I didn't think you'd come back.
น่าจะเฮีย
But hey, desperate times, right?
30 บัคหนึ่ง คืนก็เยอะอยู่ปะ30
Let's start with your
บัคอะ
Your paycheck's been bumped up.
เออ
Oh,
มีตัวเพิ่มมาเนี่ยในสองเนี่ย
มีดิเขาบอกให้เราไปเปิดช่องใต้ดินไหนสุดลงไปแล้ว
ฮัลโหลเรื่องโกกันเล่นอยู่
ไป
Quiet. Doesn't make noise unless it wants to.
เขาบอกให้ต้องไปเปิด หากุญแจเปิดห้องใต้ดิน
So keep your ears sharp. Anyways, that's all for now. Good luck, have fun, and remember, you're doing all this for an extra 10 cents a night.
ไปครับ
แล้วต้องกลับมาดูกล้องเพื่อลด sanity นั่นนะ
เฮียกูรู้สึกว่า นั่นเนี่ยเฮียกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วแม่งอยู่ฝั่งขวา
เฮ้ย
ไหน
ฝั่งขวา
ตัวอะไรตัวอะไร
ก็อดซิลล่าเหี้ย ไปละไปละเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยชินก็อดซิลล่าว่ะเจ็ด
เฮียตกใจ
ชินกอซิล่า
ไม่รู้ว่าเฮียกูออกมาเลย
ฮัลโหลไปหากุญแจเถอะ ฮัลโหลสู้ไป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 
รู้สึกแม่งตีนเยอะจังวะได้ที่เสียง
ไอ้สู้ขอร้องเลยอันนี้
ฮัลโหล calm down calm down baby girl
ตีน วะ แม่งน่ากลัวจังวะเฮีย ทุกคนครับผมได้ยินเสียงตีนแบบเต็มขั้นพิกัดเลยครับเบส
เบสแมท
ปิดไม่เลย ไม่มี
ไม่ใช่
ไปไปไป ไม่มีอะไรเฮียเลย ไม่มีเฮียอะไรเลย เบนเมนต์อยู่ไหนวะ
กลางอันเนี้ย
โอ้ยเฮียเฮ้ยเฮีย ทุกคนครับ อันนี้อะไรวะเนี่ยไหนกูลองกดดูดิ มันคืออะไรวะเนี่ย
มันอยู่ซ้ายกลางอ่ะ
น่าจะอยู่ห้องกลางว่ะ
ใช่ใจเย็น เอานี่ basement เฮียหากุญแจ
ฮัลโหลแบตจะหมดแล้วฮัลโหลไปกันไปกันมา
หมายถึงแบตเหรอ
แบตห้อง
ไม่เตะ
ปั่นไฟก่อนนะ
อุ้ยเฮียตกใจ ไปทางนี้ดีกว่าเฮีย
ไม่ใช่ต้องเข้าตรงกลางก็ใช่ คือทางนี้มันไม่เจอ
น่ากลัววะเฮีย กูได้ยินเสียงแม่งแบบโคตรใกล้อะ
โหลปั่นแบตหน่อยเหลือ3%ละ
โอ้โหเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
What
ฮัลโหลฮัลโหลกลับห้องกลับห้องกลับห้องฮัลโหลกลับห้องกลับห้องกลับห้อง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
กลับไม่ได้กลับไม่ได้แบตหมดเรียบร้อย
กูล่อมาแล้วเพื่อนกูล่อมาแล้วกูล่อมาแล้ว กูล่อให้แล้ว เหี้ยทำไมกูได้ยินเสียงแม่งตามหลังกูวะ ไม่มีใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ใช่ไม่มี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 ตอนนี้มึงอยู่กับกูเว้ย
ไม่มี กูหลอนเอง กูหลอนไปเอง
หากุญแจ basement ให้อยู่
ปั่นไฟอยู่ครับปั่นไฟอยู่
น่าจะอยู่ตรงกลางว่ะ
ฮัลโหล
อ่ะไปปั่นไปเดี๋ยวกูหา
ไอ้ชัยมึงช่วยกูปั่นดิ
เดี๋ยวหากุญแจเดี๋ยวหากุญแจ
มันมีหุ่นยนต์เลยไม่รู้อาเจดเราหลุดเลย
เอ้า
ไม่ใช่ออสซิล่าครับ ก็อดซิลล่าเกิดอย่างไรเหี้ย
เจอละ
เจอแล้ว
เจอกุญแจแล้วเหรอ
เออ
อยู่ไหนอะ
เก็บมาละอยู่ห้องเรดิโออะ
ทำไมกูไม่เจอ
ฮัลโหลกลับมากลับมากลับมารวมตัวกัน
กลับ
เก่งไง
ไปไป unlock unlock
กุญแจมันรูปร่างไงไม่รู้เลย
หน้าเหมือนกุญแจ
ฮัลโหลเขาบอกข้างล่างอะให้อยู่เงียบๆเลยอย่าส่งเสียง
ห้ามส่งเสียงใช่ไหมเฮีย ชิบหายเลยห้ามส่งเสียง ไอ้สัตว์ตกใจเลยเหี้ย
ห้ามลงเสียงห้ามลงเสียงคือยังไงวะ
อุ้ยเฮียตกใจ ห้ามส่งเสียงคือไง แมน
ฮัลโหลเขา collect suit อะทุกคน collect suit หาชุดก็อดซิลล่าแล้วมาเก็บไว้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอหนึ่ง
เดือนหนึ่งละ
ทำไมกูอยู่ในท่ออุ้ยเฮีย
เรารู้ ต้องไปวางไหนอะมันเป็นหุ่นยนต์อยู่ฝั่งขวา
เออเห็นแล้ว
เออไม่หุ่นยนต์เนี่ย
ไม่มันไฮไลท์ไว้มันไฮไลท์ไว้
ทำไมกูได้ยินเสียงอะไรใกล้ๆไว้ ทุกคนครับเห็นหางอะไรไหม
เจ็ดเอ้ยเจ็ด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 
เห็น
เจ็ด
อะไรวะ
นั่นมันตัวเฮียอะไรวะนะ
ในท่อมีตัวอะไรปะ
ในท่อไม่ตัวอะไรแล้วอยู่ในท่อของเพื่อน
กูรู้สึกว่ามันเห็นเลย
อยู่ในท่ออยู่ใน
รู้สึกว่ามันเห็นแล้ว
อยู่ในท่ออยู่ในท่อ ออกไงอะ
แล้วอยู่ในท่อฮัลโหล
ออกไงอะ
ไอ้ไฟไอ้ไฟ
ออกไง
What the fuck
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้ไฟไอ้ไฟกูล่อมาแล้วไฟกูล่อมาแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
ถอยถอยถอย แล้วมึงจะเข้ามาทำไมเนี่ย
ฮัลโหลเพื่อนมีตัวอะไรอยู่ในท่อไม่รู้อะ
เอ้ย
เสียงตัว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ปิดประตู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  ไอ้สู่ตายเหรอลูก
โดน
ไม่ตายไม่ตายฮัลโหลแล้วเก็บมาสามอย่างแล้วฮัลโหล
แล้วกูเก็บไปหนึ่ง ขาดอันเดียว
เปิดดิ
โหลดในท่อมันมีอะไรอ่ะ
มันมีมอน
ในท่อมีของอะแล้วก็มีปีศาจคานอยู่อะ
ธนาคารอยู่ด้วย
เอาเถอะ
โอ้ยโอ้โหตกใจจัดอะเปิดประตูแล้วเจอมาดิ
เจออะไรวะเฮียกูไม่เห็นเลย
ปิดปิดปิด ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
เปิดประตูปุ๊บเจอปั๊บเลยโอ้โห
สวัสดีสวัสดี please please God please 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 ปิดประตู
ปิดประตูปิดประตู
ต้องลงไปอีกอะฮัลโหล
ลงอีกเหรอเนี่ย
ฮัลโหลใครก็ซิล่าอยู่หน้าบ้านพวกเราเลยอะ
ทำไมวะ อ่ะ
มันพังอะไรอ่ะ
มันพังอะไรมาวะ
มันพังอย่างนี้อะไรวะ
มันพังอะไรวะ ทุกคนครับ ไม่ใช่มันทะลุมาได้เลย
ฮัลโหล sanity 40แล้วอะ
ไปไปต้องขึ้นแล้วต้องขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ขึ้นปะขึ้นปะขึ้น
ขึ้นก่อน ไฟดับไอ้เหี้ย
แอม
ขึ้นกูขึ้นก่อนแล้วกันกูขึ้นก่อนแล้วกัน
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นก่อนเหี้ยขึ้นก่อน
ทางไหนวะ
ทางนี้ไอ้เหี้ย ไอ้ดูอยู่ตรงนี้เลย ชิบ
ปั่นไฟปั่นไฟมาดูกล้องก่อน
ดูไม่ได้เหี้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะตัวโคตรใหญ่เลย
กล้องไม่ได้
ตัวอะไรตัวโคตรใหญ่
ตัวเหมือนเม่นอะ
<laughs> กูปั่นแล้วกูปั่นแล้วกูปั่นแล้ว
ก็อดซิลล่าหาก็อดซิลล่าให้หน่อย
ไปแบบ มึงปั่นไปมึงปั่นไป เดี๋ยวกูไปเติม sanity ก่อนดิ sanity โคตรต่ำ ทุกคนครับเอาไงดี ขอเติมก่อน
ลงไป basement ต่อแล้ว
มันขึ้นไปชั้นบนยังไงอ่ะ
หาทางขึ้นให้เจอ
ทำไมกูได้ยินเสียงใกล้ๆไว้ โอ้โหชิบหายแล้วทุกคน
อยู่ไหนอยู่ไหนบอกกูดิ
ไม่อยู่ซ้ายไม่อยู่ขวาไม่อยู่ขวาไม่อยู่ขวา
ขวามือมึงใช่ไหม
ขวาห้องเราไอ้เหี้ย
กูวิ่งเข้าซ้ายนะ
เหี้ย
ฮัลโหลเปิดประตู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 
กูวิ่งเข้าซ้ายกูวิ่ง อะไรมันอยู่ในห้องเหรอมันอยู่ในห้องเหรอ
เปล่า
ปิดแม่งเลยปิดแม่งเลย
เราวิ่งหนีจนด้านล่างมาแล้วมาเจอด้านบนอีก
ตัวอะไรวะเหี้ยตัวอะไรมันกรีดวะ ตัวอะไรมันกรีดวะ
ไอสัตว์เอ้ยข้างล่างข้างล่างเอ้ย sanity 85 85มันขึ้นไงวะมันขึ้นไง
หาทางขึ้นไม่ได้ดิเมื่อกี้เรื่องหาขึ้นมาเลยมันไม่รู้แต่ตอนอยู่ล่างเราล่อมาหน้าบ้านแล้วอะ
ใช่เหี้ยไหนกูลองลงมาดิ
บางคนเก็บสูตรอะไรต้องมาวางเองนะปะ
ไม่มีเลย นั่นตัวอะไรวะ
เรา
โหลโหลใช่ทางขึ้นอยู่ไหนทางขึ้นอยู่ไหน
เดี๋ยวเราไปวางเองนะ
อีนู่นเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรเลยเว้ย ไม่มี
ก็ซิล่า
คนเก็บสูตรต้อง
เหี้ย
อยู่ไหนอะเจ็ด
มาวางเองคนเก็บสูตรต้องมาวางเอง
เราต้องวางเองเหรอ
เออ
ไม่มีอะไรเลยเว้ย เหี้ย อย่างงี้ก็กลัวเป็นเว้ยเหี้ย
ไอใช้ข้างล่างแม่งเป็นเม่นเลยตัวใหญ่เท่าสู่อ่ะ
ไอเจ็ด <laughs> ไอเจ็ด
สู่เช็คดิเช็คดิ
เช็คอะไร
ไปไปไปเจ็ดไปไปเจ็ดไป
ลงล่างแล้วลงล่างแล้ว มันมีหัวในท่อเจ็ดไปหาในท่อให้ได้ดิ
กูได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม
ฮัลโหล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 
ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไว้เหี้ยเฮ้ยกูได้ยินเสียงอะไรแปลก
มันอยู่หน้าบ้านเลยมันอยู่ทางลงไปเลยอะ
เออใช่
ๆปิด
ไป
แม่งอยู่หน้าบ้านเลย
ประตูไอ้เหี้ยปิดประตูก่อน
กูวิ่งตามสู่ไป
ทางเดียวกูมา ไปมา
ไม่มีไม่มี ทางนี้ว่ะเหี้ย
สู้สู้
อะไรมันยังไม่มาใกล้เลยเพื่อน
ทางไหนวะ
ฮัลโหลกูว่ามา basement ช่วยกันอยู่ใต้ดินกันเถอะขอร้องเลย
ปิด
เนี่ยหาห้องก่อนดิ
โหล
หาห้องก่อนดิ
มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ข้างในมัน
ไหนวะไหนไหน
อยู่ข้างใน
เรา
ไหนไหน
อยู่ข้างในท่อเลย
ไปเราล่างกันไป
ไหนเขาท่อเลยอะ
อยู่ในท่อเลย
ในท่อเลยอะ
ขอความช่วยเหลือข้างล่างถูกขอความช่วยเหลือข้างล่าง
เรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้ว
ถ้ามันเปิดประตูเข้ามาเนี่ยทำไงวะ
อุ้ยสู้สู้ไอ้เชี่ยสู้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 
เปิดประตูแล้ว
สู้สู้เต็มตัวเลยโดน
ไอเจ็ดไอเจ็ด ถ้ามันทะลุประตูมาเนี่ยมันทำไงดีวะ
ตายดิ มากกว่าด่านที่แล้วเยอะเลยอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วเฮียไม่ไปแล้วเหี้ย
โหลมันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางห้องกันใต้ดิน
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ตรงกลางพ่อตรงกลางแม่ บิดบิดบิดไอ้ชัยไอ้ชัยไอ้ชัย ไอ้ชัย
กูถวายถวาย ถวาย มันไปแล้วไง สงสัยมันไปแล้ว
มันหยุดเต็มไปหมดเลยข้างตรงกลางอะ <coughs> ตรงนั้นไอ้ยชายระวังระวังตรงนั้นมี
เฮียแม่งติดบั๊กอยู่เฮีย ติดบั๊กอยู่ ไม่เห็นมีเฮียอะไรเลย
มีไอ้สัตว์
ขวาร้ายซ้ายดีเหี้ย ไปไปไป สึกห้องสูตรอะ ไปไอ้ไปไป ไอ้ไปไอ้เหี้ย
อะไรอะไร
ขวาร้ายซ้ายเลวฮัลโหล
สองไลฟ์แล้วไอ้เหี้ย
รอทาโซ่ดิ
โอ้ยห่าอะไรกระดิกกระดิกเนี่ย
กลับบ้านก่อน
ฟังเฮียฟังเฮีย ปิด
ไอ้สุเข้าฝั่งขวาสุ ไม่ขยับเลยเว้ย
ที่มีไบเบิลด้วย หาตามพวกนี้ดิ มันอาจจะมีก็ได้มั้ย
ไม่เห็นมีเลย
ลงไปล่างละเราล็อกอินละ
<laughs> เรากินอะไรเดี๋ยว
อันนี้อ่ะกูเจออะไรเฮีย
เจอแล้วเหรอ
เอ้ยเจอแล้ว
เออ
อยู่ไหน
อยู่เนี่ย
อยู่โอ้โหเหี้ยอยู่ตรงสืบสืบหลืบหลืบเลยอะหลืบแบบหลืบเลยอะ
เออเฮีย
อยู่ไหนอยู่นี่ไง
ฮัลโหล ฮัลโหลอย่าเพิ่งขึ้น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 
เดี๋ยวถอยถอยถอย
ไปไป ไป
ไอ้ไปเร็วไอ้ไปเร็ว
ไป
ไป
เฮีย
ซ้ายแล้วขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไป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 เฮีย
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งจน stamina หมดเลยเหี้ย
อยู่ไหนอยู่นี่ไง
เฮียไม่งขวาร้าย
เอา
ขวาขวาซ้ายเลยเฮีย
ตอนนี้ทางขึ้นโล่งทางขึ้นปลอดภัยทางขึ้นปลอดเอ้ยไม่
อ้อมอ้อมอ้อม
ข้างบนปลอดภัยแต่ข้างล่างไม่รู้
ข้างล่างนี่ไม่ใช่ไอ้
ข้างล่างมีตัวดักอยู่ข้างล่างมีตัวดักอยู่
ไปไปมานี่มานี่ไปไหนอะมาเลยมาเลยมาเลย
มาเฮียเลย
มามามาเหี้ยอะไร
ปิดไป มาเฮียเลย ไม่งอยู่ตรงหลืบเลยเฮีย
ไม่ได้เหรอวะ
เร็วไป
ขวาร้ายซ้ายสกีบีดี
เร็วเฮียอะไรมึงยังไม่เห็นข้างหน้าวะห่างตัวเฮียเนี่ยเห็นปะเนี่ย
ฮัลโหลมันอยู่ฝั่งซ้ายกลาง ฮัลโหลสุดเจนหรือ40
ไปท่อดิ ไปท่อดิ
นั่นเดี๋ยวขังรอเลยนั่นเดี๋ยวขัง
เห็น ข้างหน้าข้างหน้าชัยข้าง หน้า
I'm playing Dokkan man I'm playing Dokkan
เร็ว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 ไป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 
Man I'm getting on Dokkan man
ฮัลโหลชัยปลอดภัยปลอดภัยวิ่งได้เลยวิ่งได้เลย
ไปไปไป
Man bitch ass cyber bitch bitch cyber bitch I'm playing Dokkan man
เฮียได้แล้วเฮีย ได้แล้วได้แล้ว
Bitch I'm playing Dokkan
ฮัลโหลไปปั่นไฟดิ
ไปไปไป
Bitch I'm playing Dokkan Bitch get on Dokkan
ฮัลโหลตายตายลาก่อนลาก่อนลาก่อนตาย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 
ไม่ได้ไปมันเข้าไม่ได้ตรงเนี้ย
Playing Dokkan Battle Arena man Dokkan Battle Arena
โอ้ย ไอ้เหี้ยโอ
เฮียมันขึ้นมาหมดแล้วเฮีย้ไม่ขึ้นมาหมดเลยอะ
สองตัวเลยแม่งอยู่ด้วยกันสองตัวแม่งวิ่งกูวิ่งตามกอซิลล่า
ไอ้ตาย เฮ้ยไอ้สุไอ้ชัยไอ้ตัวที่มึงสร้างอ่ะมันตื่นแล้ว
มันตื่นแล้วเหรอ เปิด
มันตื่นแล้ว
ซ้ายเปิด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 เร็วซ้ายเปิดเร็ว
กูเหลือชีวิตเดียวแล้วฮัลโหลกูอยู่ในห้องแล้วนะ
ซ้ายเปิดเร็ว เร็วเร็วเร็วปิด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 
กูอยู่ในห้องแล้ว ฮัลโหลไปปั่นไฟหน่อยไฟเหลือ10เอง
เฮียตัวซ้าย
โหล
ไอ้เจ็ดไอ้เจ็ด
เอ้ย
ไอ้เจ็ด
อ่ะเขาจะตายวะ
ปิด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 ไอ้สูบมันไฟดับไฟดับ ฮัลโหลเราอยู่ห้องนี้จนกว่าจะถึง6 โมงก็ไป
Yeah let's go
เราไฟดับเราโดนลูกหลงตายทำไมอะฮัลโหล
ชิบหายเลยเฮีย
มึงจะปั่นไฟปะ
เอาชัยปั่นไฟปะ
ฝันไม่ได้ไฟดับ
ปั่นไฟดิ
ไม่ไฟกูดับเฮียไม่อยู่ตรงหน้านี่เลยเฮียไม่อยู่ตรงเนี้ย
ปั่นไฟ มึงได้ยินเสียงปะ
สุ
เอาไอ้สุโอ้โห
เงียบสุเงียบสุเงียบสุเงียบ
เอาสุเช็คเช็คดิสุเช็คดิ
อือหือว้าวว้าวว้าว ว้าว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 
โอ้โหเข้าห้องเข้าห้องหาประตู
ว้าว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  calm down twin calm down twin
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
บอกด้วยบอกด้วยบอกด้วยมันอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ฮัลโหล ไอ้สุตายครบแล้ว
ตายแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
ฮัลโหลสุ ไอ้สุเจออะไรบ้างอะ ไม่น่ารีบต่อเลยน่าจะแบบรอไอ้นี่กันอะ
เฮียไม่ตามกูมาเฮีย ตัดเลย
โหลไม่ต้องกลัวเรามาแล้ว
เปิดประตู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 เฮียเฮียเฮียปิดไม่เลย
ฮัลโหลดูแต่ละคนดิ
ชิบหายเลย
ห้องก็ safe อะ
เคยไปมันดำยังวะไอ้เจ็บ
ชิบหาย
ไอ้ชัยกี่โมงไอ้ชัย
มันอยู่ข้างตายไม่ใช่เหรอวะ
ตีห้าแล้วตีห้าแล้ว
ทำไมมันเปลี่ยนคำเรื่อยๆเหรอวะ เมื่อกี้เฟรแอมเฮียแล้ว how you end up here แล้ววะ ท้ออะ อยู่ก็ตายเฉยเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มันขึ้นมาหมดเลย
ไม่ขึ้นมาหมดเลย
Man what the hell What the hell
พลังงานหมดเฮีย
ฮัลโหลช่างมาแล้วกูรอ6 โมงละ
ไม่มีเหี้ยเลย มี
ไอ้โซ่ขอดูชัยหน่อย
โหเหี้ย เหี้ยเฮ้ย โหเหี้ย สัมผัสได้ถึงบางงานบางอย่าง
Hell man what the hell
ที่มันเป็นไปได้
Man what the hell
ไป
ไอ้ปลายเสียงข้างนอกห้องเรานี่ใช่เสียงข้างนอกห้อง
ใช่เว้ยมันแบบตึ้งตุ๊บตับตับตุ๊บตับ
ใช่ใช่
<laughs> ใช่ตายเหรอ
เราไม่ได้เตือนด้วยลืมดูแล้วโดนขังอยู่
เหลือไลฟ์เดียว6 โมงแล้ว6 โมงแล้ว6 โมงแล้วไปทุกคนเหี้ย
ไป
ไป
เราไม่ชนะอยู่คนเดียวท้อว่ะ
อย่ารอดเลยเนี่ย เหี้ยไฟฉายก็ไม่มีเหี้ยเอาชิบหายได้ไง เหี้ยหรือไลฟ์เดียวด้วย ชิบหายแล้วทุกคนโหเหี้ยกูสร้างมาด้วยมึงมาทำร้ายกูได้ไง
เย
เฮ้้ let's go
กูตายทุกคน
สามไอ้30 ดอล
30 ดอลโอ้งอะ
หนึ่ง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ยมันเยอะอยู่นะ30 ดอลอ่ะป่ะ
Yes sir
เยอะดิ
150 บาท
ฮะ30 ดอล150 บาทคิดเลขยังไงเนี่ยน้อง
ไม่ใช่1 ดอล30เหรอ
1 ดอล30 30 ดอล 150 บาท
เอาเหรอ เอา
Yes sir กูได้งานเลยเฮียกูได้
1,500
คิดเลขยังไงของมันเนี่ย
งานเลย กูได้เงินเลยเฮีย ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับ